เปิดกล่องของขวัญปีใหม่ การรถไฟ เพิ่มรถเสริม สิบแปด ขบวน พ่วงตู้โดยสาร ต้อนรับประชาชน หนึ่งจุดหนึ่งสอง แสนคนต่อวัน แจกกระติกน้ำ เจลอาบน้ำ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด จะนำข่าวสารเกี่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยในวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชม แจกของขวัญเสริมรถพิเศษไปกลับ สิบแปด ขบวน พร้อมพ่วงตู้โดยสารเต็มหน่วยลากจูง รับประชาชนกลับบ้าน แจกกระติกน้ำเจลอาบน้ำ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ นายวิริศ อมรปาด ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดเผยว่า ได้จัดสี่มาตรการอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชน ช่วงเทศกาลปีใหม่ ปีพ.ศ. สองห้าหกแปด ที่จะถึงนี้ ประกอบด้วย หนึ่ง การเพิ่มเที่ยวขบวนรถพิเศษ เส้นทางสายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือหรือสายอีสาน และสายใต้ไปกลับอีก สิบแปด ขบวน รองรับผู้โดยสารเพิ่มเติมได้อีก หนึ่งหมื่นสองพัน คน ติดต่อจองตั๋วโดยสารของขบวนพิเศษ ผ่านระบบออนไลน์ หรือสถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีดังนี้นะครับท่านผู้ชม เที่ยวไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สอง มกราคม สองห้าหกแปด จำนวน เก้า ขบวนนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ขบวน เก้าห้าห้า สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงศิลาอาสน์ หนึ่ง ขบวน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ขบวน เก้าเจ็ดเจ็ด สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงอุบลราชธานี หนึ่ง ขบวน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ขบวน เก้าหกเจ็ด สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงอุดรธานี หนึ่ง ขบวนนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด และวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกเจ็ด ขบวน เก้าแปดสาม สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงชุมทางหาดใหญ่ สอง ขบวน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกเจ็ด ขบวน ห้า สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงเชียงใหม่ สอง ขบวน วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด ขบวน เก้าเจ็ดสาม สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงอุบลราชธานี หนึ่ง ขบวน วันที่ สอง มกราคม สองห้าหกแปด ขบวน เก้าสามสาม สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงอุบลราชธานี หนึ่ง ขบวนนะครับ เที่ยวกลับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด ถึง สอง มกราคม หกแปด จำนวน เก้า ขบวน วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด ขบวน เก้าเจ็ดแปด อุบลราชธานี ถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ หนึ่ง ขบวน วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด และ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกแปด ขบวน เก้าแปดสี่ ชุมทางหาดใหญ่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สอง ขบวน วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด และวันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ขบวน หก เชียงใหม่ถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ สอง ขบวน วันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ขบวน เก้าหกสอง ศิลาอาสน์ถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ หนึ่ง ขบวน วันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ขบวน เก้าสามหก อุดรธานี ถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ หนึ่ง ขบวน วันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ถึง สอง มกราคม หกแปด ขบวน เก้าสามสี่ อุบลราชธานี ถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สอง ขบวนนะครับท่านผู้ชม สอง มาตรการอำนวยความสะดวกพ่วงตู้โดยสาร เพิ่มเติมหน่วยลากจูง โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ทำการพ่วงตู้โดยสารของขบวนรถธรรมดา ขบวนรถชานเมืองให้เต็มหน่วยลากจูงในทุกเส้นทางทั่วประเทศ รองรับการเดินทางของผู้โดยสารได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนต่อวัน ซึ่งเพียงพอและเชื่อว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างนะครับ สาม มาตรการด้านความปลอดภัย กำชับเจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดการดูแลผู้โดยสารทั้งภายในขบวนรถและสถานีรถไฟอย่างละเอียด เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนผู้ใช้บริการ ตลอดจนมีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์และสารเสพติดของพนักงานทุกคน ต้องเป็นศูนย์ก่อนปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังความปลอดภัยจากกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ตามสถานีและบนขบวนรถไฟทั่วประเทศนะครับ นอกจากนี้ การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้จัดตั้งศูนย์ปลอดภัยทั่วประเทศ เพื่อดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน และรับแจ้งเหตุต่างๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด รวมถึงขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อาทิ อบต.เทศบาล จัดอาสาสมัครเฝ้าระวังทางผ่านเสมอระดับรถยนต์ หรือบริเวณชุมชน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันเหตุต่างๆ อีกทั้งจะประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อขอจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจมาปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัย ตรวจตราความเรียบร้อยบนขบวนรถไฟทุกขบวน เพื่อดูแลเพิ่มเติมอีกทางหนึ่งนะครับ สี่ กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมส่งความสุขให้ผู้ใช้บริการ โดยมอบกระติกน้ำเก็บความสุข สองจุดแปด ลิตร จำนวน ห้าพัน ใบ และแจกเจลอาบน้ำ หนึ่งแสน ขวด ให้แก่ผู้โดยสารที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ และสถานีสำคัญทั่วทุกภูมิภาค ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ด้วยนะครับท่านผู้ชม การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ตั้งใจส่งมอบของขวัญแก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองห้าหกแปด ด้วยการส่งพี่น้องประชาชนให้กลับถึงภูมิลำเนา และเดินทางท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย สะดวกสบาย ตลอดระยะเวลาที่เดินทางกับการรถไฟแห่งประเทศไทย ตามนโยบายนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม นายวีริศ อัมรปาต ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับ จัดกิจกรรมอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในเทศกาลปีใหม่ พร้อมแจกของขวัญให้ประชาชนนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ